เมื่อก่อนเล่นฟิตเนสที่เดียวกัน
ใช่
สมัยพีพียังก็กล้ามเท่านี้แหละ
ก็เท่านี้เหมือนเดิม
ใช่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
เล่นแบบเอาสุขภาพ
แต่นี่แบบผิวดีวันดีคืนสวยวันสวยคืนเลยนะ
ขอเป็นแฟนสิ
เฮ้ยอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวมีคนด่ามั้งแต่พี่อยากรู้หนึ่งอีกหนึ่งอย่าง
เวอร์ ว่า
เอวหนูเท่าไหร่
เอวหนูเท่าไหร่ยี่สิบหกยี่สิบหก
เคยมีคนถามหนูไหมพี่
นี่มีคนถามหนู
พี่ขอวัดได้ไหม
ได้หนูเอาตลับมาเลยเหรอ
เอามา
จริงเหรอ
อ่ะให้ดูเอวให้ดูเอวผมนะให้ดูเอวผมก่อนพี่ว่าเอวพี่เท่าไหร่
ยี่สิบหกอะ เดี๋ยวพี่วัดให้
พี่วันให้วันให้ อุ้ย
คนละเอวโอเค
บิวกิ้นด่าพี่ปะเนี่ย
บิวกิ้นคือใครพี่มาไม่รู้จัก
บิวบิวกิ้นเขาดุเปล่าหูดูดิ
เอาเลยฮะ
นี่ยี่สิบห้าครึ่ง
ยี่สิบห้าครึ่ง
เฮ้ย หนูเอาไส้ไปเก็บที่ไหนเนี่ย
หนูกินนะแต่
ถ้าถามถึงคอนเสิร์ตปลายปีได้ไหม
ได้ค่ะรอบนี้ไปจัดที่มาเก๊าครับ
มันโซเอาแน่ๆแหละแต่ว่า
ถ้าโซเอาพี่มาจะเป็นแฟนหนูเปล่า
แล้วลักยิ้มเขาไม่ดุพี่นะลักยิ้มอะ
ไม่มีใครมีรักยิ้ม
ลักยิ้มไม่ดุพี่นะ